สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Swim Bike Run Talk นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถือว่า Exclusive สุดๆนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ที่ประเทศไทยนะครับ เราอยู่ที่อาบูดาบีประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือ UAE นะครับ วันนี้นะครับผมถือว่าเป็นเกียรติมากนะครับที่ได้มาแข่งขันไตรกีฬา World Triathlon นะครับ Championship Final 2022 ที่อาบูดาบีนะครับเป็นตัวแทนของทีมชาติไทยนะครับในกลุ่มอายุหรือในกลุ่ม Age Group นะครับก็มาแข่งกับทีมชาติไทยหลาย ๆ ท่านนะครับที่เป็นน้องๆในระดับอายุ 20 กว่านะครับทั้งระยะ Super Sprint แล้วก็พี่ๆที่อยู่ใน Age Group อื่นๆนะครับที่แข่งในระยะ Standard เหมือนกันนะครับเนี่ยตอนนี้เราอยู่ที่งานนะครับหรือ Village นะครับนี่ก็คือชื่องานนะครับอย่างเป็นทางการ World Triathlon Championship Final Abu Dhabi 2022 ครับที่จัดขึ้นที่อาบูดาบี UAE นั่นเอง ครับตอนนี้เราอยู่กับพี่ป๊อกนะครับ bike mechanic ประจำทีมชาติไทย age group ของเรานะครับในอาบูดาบี ของกินที่นี่เป็นไงบ้างครับพี่ก๊อฟพี่ป๊อก
ก็รสชาติมีกลิ่นเครื่องเทศเยอะหน่อยนะครับ แล้วก็อาจจะไม่ค่อยถูกปากคนไทย
ของกินหายากไหมของกินเป็นไงที่นี่แพงทุกมื้อนะครับนี่อันนี้พิซซ่าเราซื้อมา1กล่องก็ยังต้องแบ่งกันแบบว่าคนละชิ้น2ชิ้นเท่านั้นเพราะว่าราคาแพงทุกอย่างเลยนะครับก็
อย่างเรา หายากครับ แพงทุกมื้อ ใช่น้ำก็ยังแพง
พี่ป๊อกก็ต้องเก็บแรงทำจักรยานให้กับทีมของเราด้วยนะครับ
ครับ
ไปเลย สวัสดีครับเดี๋ยวเราคุยกับนักกีฬากันนิดนึงนะครับผม อันนี้จะเป็นนักกีฬาน้องๆนะครับที่จะลง
สวัสดีครับ
super sprint แนะนำตัวนิดนึงครับผมเริ่มจากนี่เลย
ปันนะครับวันนี้ผมปันนะครับเดี๋ยวผมจะลงรุ่น 20-24
ครับ สวัสดีครับจตินนะครับ ลงรุ่นอายุ 16-19 ครับ
ความพร้อมเป็นไงครับคิดว่าลุ้นไหมครับ
จะสิ้นรุ่นแน่นอนนี่เพิ่งแข่งมาไม่กี่วันก่อนวันนี้
ก็น่าจะใช่ครับ
back to back ครับ
แนะนำนิดนึง super sprint นี่ระยะเป็นไงฮะ
แข่งแล้วก็น้ำครับ ว่ายน้ำ 400 เมตรครับ ปั่น 10 กิโล แล้วก็ วิ่งประมาณ 2.5 ไหมครับ
ใช่ครับแต่งานนี้มันจะวิ่งสั้นนิดนึงครับมันจะประมาณ
แสดงว่า
2.3 กิโลแต่ว่ามันจะมาทดแทนโดยที่ transition 1 มันจะ
Transition
500 เมตรครับก็น่าจะ 2 นาทีกว่าแล้วตรงนั้น
แสดงว่ากลยุทธ์นี่ต้องแบบอัดอย่างเดียว
ไม่มี pacing ครับผม
ใช่
ไม่มี
แข่งอย่างนี้ต้องคิดว่าเหมือนแข่ง Iron Kid ตอนอายุ 12 ครับแบบไม่มี pacing ครับต้องออกไปแบบว่านะจัสตินออกไปเลยนะ
โอเคสู้ๆนะครับ
50 เมตรแรกแบบให้เร็วที่สุด
ใช่
นะ
โอเค
เต็มที่อย่างเดียวครับ
สู้ๆนะครับเด็กๆขอให้ได้ลุ้นนะครับพรุ่งนี้
ขอบคุณครับฝากเชียร์
ครับ
ครับสวัสดี
ด้วยครับขอบคุณ
ครับ
ครับ
มากครับ
สวัสดีครับ
เนี่ยครับตอนนี้ กำลังพี่ป๊อกกำลังเริ่มประกอบรถผมให้อยู่นะ ก็ต้องฝากอนาคตผมไปที่พี่ป๊อกด้วยนะครับ พี่เอาแบบเอาให้แม่งลื่นสุดๆเลยนะ ขอ extra 40 วัตต์ <laughs> สบายมาก จัดไป
ครับอีกกิจกรรมสำคัญสำหรับการเข้าร่วม World Triathlon นะครับก็คือการเดินพาเหรดนะครับหรือว่า Parade of Nation นะครับก็คือการที่แต่ละชาติเนี่ยจะมาเดิน พาเหรดนะครับในพิธีเปิดงานร่วมกันนะครับก็แต่ละชาติก็จะแต่งชุด represent ความเป็นทีมชาติของ ตัวเองมานะครับแล้วก็อาจจะมีอุปกรณ์เช่นธงต่างๆนะครับประดับประดานะครับแต่ละชาติก็จะเตรียมพร้อมกันมานะครับเดี๋ยวบรรยากาศเป็นยังไงก็ไปดูกันครับ ไทยแลนด์ เก่งมากเลย เดินเร็วมาก เดินเร็วมาก ไทยแลนด์
The Green Army are in Abu Dhabi. We've got Switzerland. Daniela Ryf, Caroline Steffen.
ที่ Dash Bay นะครับเป็นจุดที่เราจะปล่อยตัวว่ายน้ำนะครับแล้วก็จุดข้างหน้านี้คือจุดที่จะขึ้นจากน้ำนั่นเอง ตรงเนี้ยขึ้นจากน้ำครับผมแล้วก็ transition เป็น transition ที่ไกลสุดๆนะครับประมาณ500 เมตรนะครับกว่าจะไปถึงจักรยานได้นะออกจาก transition จักรยานก็ยังต้องเข็นจักรยานไปอีกเกือบ500 เมตรนะครับถึงจุดที่จะเมาส์จักรยานได้นะครับเป็น transition ที่ ไกลทั้งขาเข้าแล้วก็ขาออก ครับไกลมากๆนะครับสำหรับ transition จากว่ายน้ำแล้วก็มาปั่นจักรยานนะครับ ตอนนี้เราก็วิ่งมาประมาณเกือบ 500 เมตรแล้วนะครับก็อันนี้เป็น transition จักรยานซึ่งเป็นของ Super Sprint นะครับที่มาทำการ bike check in กันก่อนนะครับ ส่วนของผมจะเป็น OD ซึ่งอีก 2 วันนะจะมาเจอกันแต่ว่า transition ใช้จุดเดียวกันนั่นเอง สวัสดีครับพี่ป๊อกวันนี้สำรวจเส้นทางกันหน่อยนะ
ใช่ครับ เดี๋ยววันนี้เราต้องไปลองปั่น
สวัสดีครับ ก็เดี๋ยววันนี้ไปสำรวจเส้นทางการปั่นแข่งขันกันนิดนึงนะครับ bike course เดี๋ยวไปดูกันเลย ที่นี่ก็จะเป็น UAE เนาะเพราะฉะนั้นเลนก็จะขี่กันอยู่ฝั่งขวานะครับตอนนี้เราก็งงๆสับสนนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เส้นทางก็มันเป็นเมืองที่สร้างใหม่นะครับ เส้นทางก็ถนนดีมากนะครับ ตอนนี้อากาศก็ไม่ร้อนนะครับถือว่ามีลมแบบเย็นเลยแหละ เย็นอากาศเย็นเลยทีเดียว แต่วันแข่งเนี่ยเราจะออกปล่อยตัวกันประมาณ 9 โมงนะครับสำหรับรุ่น standard เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าช่วงนั้นแดดจะเป็นยังไง นะครับ แต่เส้นทางค่อนข้างคดเคี้ยวนิดนึงครับ จะมีจุดเลี้ยว จุดที่จะต้องงงๆเยอะพอสมควรครับ วันนี้เราเลยไปสำรวจด้วยกันครับผม
แล้วก็เลี้ยวขวาไปแล้วไปวนกลับมาอีกทีหนึ่งใช่ไหมพี่คือเลี้ยวขวานี่แล้วเลี้ยวขวานู่นอีกทีหนึ่ง
ครับตอนนี้เราก็เริ่มออกมาจาก ตัวแถวงานเอ็กซ์โปนะครับค่อนข้างออกมาไกลพอสมควรแล้วก็จะเริ่มเป็นแบบโซนแบบบ้านคนแล้วครับผม ทางก็ยังเรียบเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณเกือบๆน่าจะประมาณ 8:30 อ่ะ นะครับ อากาศก็ยังเย็นอยู่นะครับ แต่ว่าตัวแดดอ่ะร้อน ครับก็อันนี้อยู่กับทีมAge Group Thailand นะครับ Triathlon ก็เนี่ยครับมาออกมาดูเส้นทางการแข่งขันกันกับระยะ standard นะครับ มากับพี่ๆนักกีฬาในกลุ่ม Age Group อื่นๆนะครับ หลายๆคนนะครับก็ มีพี่โทมัสฮอคของเรานะครับ ก็มาปั่นด้วยกันด้วย ก็ทุกคนก็จะอยู่ในเส้นทางการปั่นเดียวกันนะครับสำหรับระยะโอลิมปิกแล้วก็ทุกอายุเนี่ยจะอยู่ใน route หรือคอร์สเดียวกัน นะครับ ก็ส่วนมากจะเป็นทางตรง แต่ว่ามีจุดเลี้ยวค่อนข้างเยอะนะครับ ประเทศนี้ก็ ถนนเขาเหมือนเป็นเมืองสร้างใหม่ เพราะฉะนั้นก็คือส่วนมากเนี่ยจะกว้างนะครับ แต่ว่าจะไม่ค่อยมีเลนสวนนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือการขี่เนี่ยมันจะเหมือนกับว่ามันจะมีแบบจุดที่ต้องเลี้ยวตลอดเวลานะครับ เพราะมันไม่มีเส้นทางตรงยาวๆเลยครับ ทำไมไปปั่นจักรยานแต่งหน้าสวยครับ
ไม่ได้แต่งอะไรเลย
อ๋อเหรอ
สวยอยู่แล้วเอ้ย
เป็นการแข่งขันของ category ที่เรียกว่าพารานะครับ ก็คือมีคนพิการนะครับ ที่จะมาแข่งไตรกีฬาหรือว่าพวก aqua bike อะไรพวกนี้นะครับ พวกปั่น ว่ายปั่นนะครับ แล้วก็มีว่ายปั่นวิ่งด้วยนะครับสำหรับคนที่เป็นคนพิการนะครับ ก็อย่างตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเห็นเลยนะครับ ว่าจะมีนักกีฬาที่ต้องแข่งขันแบบเป็นไกด์นะครับ มาเป็นคู่นะครับ มีปัญหาเรื่องสายตานะครับ ไม่สามารถมองเห็นแบบด้วยสายตาตัวเองได้ 100%นะครับเพราะฉะนั้นจะต้องมีคู่ไปตลอดเลย ไม่ว่าตั้งแต่ตอนว่ายน้ำเลยปั่นจักรยานด้วยนะครับ ก็จะเป็นการปั่นจักรยานแบบ 2 ตอนนะครับ ต่อกันโดยมีไกด์เป็นคนนำหน้า แล้วก็อย่างวิ่งเนี่ยครับต้องผูกมือไปด้วยกันนะครับ ตอนนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับเนี่ยเป็นนักกีฬาที่ร่วมการแข่งขัน แล้วก็ส่วนนี้ครับเป็น พาราในประเภทที่มีความ ไม่ปกติทางขานะครับ ก็เนี่ยก็จะปั่นจักรยานแบบนี้ด้วยมือนะครับ ก็สนุกตื่นเต้นมากๆครับ ไม่ใช่ว่าแต่category ของไตรกีฬาปกติ หรือ aqua bike ของคนปกตินะครับ ก็คือสำหรับพาราเองก็แบบน่าสนุกตื่นเต้น แล้วก็ต้องบอกว่าแบบ ทุกคนคือสู้ด้วยจิตใจจริงๆนะครับ เพื่อมา represent ชาติของตัวเองนะครับนะฮะแล้วก็ทำแบบอย่างเต็มที่คือต้องบอกว่าเวลาเราเห็นนักกีฬาเหล่านี้แข่งเนี่ยต้องบอกว่าแบบ รู้สึกแบบขนลุกเลยนะครับ เพราะว่าแบบเขาต้องมีความพยายามแบบสุดๆเลยนะครับ มากกว่าแบบคนปกติอย่างพวกเราเยอะมากๆนะครับ ก็เนี่ยจะเห็นบรรยากาศได้เลยครับผม ครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในงาน Expo นะครับหรือว่าจุดรับ Race Pack ด้วยนะครับ ก็ที่นี่จะเรียกกันว่าRace Village นะครับ หรือหมู่บ้านการแข่งขันหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้จะเป็น Official Store ของ World Triathlon นะครับ ก็คือเป็นร้าน Official ของ World ลิขสิทธิ์ World Triathlon นะครับ ก็จะมีเสื้อหมวกวิ่งนะครับ อุปกรณ์ต่างๆ ที่เราอาจจะเห็นได้ทางออนไลน์บ้าง แต่อันนี้ก็คือมาโชว์ให้เห็นกันของจริงWater temperature นะครับ อุณหภูมิที่อยู่ในน้ำที่เราจะว่ายนะครับ ก็คือทางผู้จัดเนี่ย World Triathlon ก็จะวัดอุณหภูมิทุกวันนะครับ เพื่อให้รู้ว่ามันไม่ร้อนมากไป หรือว่าเย็นในระดับที่จะต้องใส่wetsuit ตามกติกานะครับตอนนี้ก็เราอยู่ในRace Village นะครับ อย่างเต็มตัวแล้วนะครับ จุด Register ก็คือจะอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งเมื่อวานผมได้มาทำรับเบอร์รับ bib เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเราก็แค่เข้าไปข้างในแล้วก็รับ bib ตรงนี้ก็จะมีป้ายหรือว่าแบบเป็นรายละเอียดที่ทางผู้จัดได้เตรียมเอาไว้ให้นักกีฬามาศึกษานะครับ เนื่องจากงานแข่งขันเนี่ยมันมีcategory ในการแข่งขันเยอะมากตั้งแต่พารา super sprint OD aqua bike คือรายละเอียดมันค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นนักกีฬาแต่ละคนที่รู้ว่าตัวเองอยู่ใน category อะไรเนี่ยก็จะต้อง ศึกษาแล้วก็แยกของตัวเองมาอย่างดี นะครับรวมไปถึงจริงๆแล้วจะมีอีกหนึ่ง category ก็คือcommunity นะครับซึ่ง community ที่เราเห็นกันอยู่ตรงนี้ก็คือจะเป็นลักษณะของรุ่นที่แบบเปิดกว้างให้กับคนในชุมชน หรือว่าไม่ได้ลักษณะของการ race แบบการแข่งขันแบบ performance จ๋าเหมือนการแข่งขันรายการอื่นๆทั่วๆไปของที่นี่นะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็น schedule นะครับหรือว่าตารางกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นทั้งหมดภายในงานนะครับตั้งแต่วันพุธนะครับวันศุกร์ วันเสาร์ นะครับจะมีตารางกิจกรรมให้ นักกีฬาได้มาดูอีกครั้งหนึ่งแต่จริงๆก็จะมีอยู่ใน Athlete Guide หรือว่าอยู่ในคู่มือนักกีฬาที่สามารถดาวน์โหลดได้บนเว็บไซต์อยู่แล้วนะครับ พาทัวร์กันต่อครับโอเคอันนี้จะเป็นการแข่งขันของAqua Bike นะครับก็คือเป็นการแข่งขันว่ายน้ำแล้วก็ปั่นจักรยานก็จะมี map แผนที่นะครับแล้วก็รายละเอียด detail ลักษณะ แบบนี้ นะครับก็เป็น map ของ Yas Island นะครับก็คือเป็นเกาะที่สร้างขึ้นมาใหม่เพื่อการจัดอีเวนต์แล้วก็ครั้งนี้ก็เป็นถือว่าเป็น host ในการจัด World Triathlon นะครับ Championship Final ที่อาบูดาบี 2022 ปีนี้ นะครับโอเค อันนี้จะเป็นรายละเอียดหรือว่าเป็น map แผนที่ของการแข่งขันในรายการที่ผม และก็นักกีฬาไทยหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่เป็นส่วนมากที่มาแข่งเนี่ยจะลงรายการนี้นะครับ ก็คือรายการ World Triathlon Age Group Standard นะครับ ก็คือเป็นระยะโอลิมปิกหรือระยะ Standard นะครับ ที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วว่ายน้ำ1,500ปั่นจักรยาน 40 แล้วก็วิ่ง 10 นะครับ โอเค แต่ว่าส่วนมากก็จะปล่อยตัวกันใน อายุในเวลาประมาณ9โมงกว่านะครับ ซึ่งจริงๆก็ใกล้เคียงเวลานี้นะครับ ถามว่า อากาศอุณหภูมิมันไม่ร้อนมากนะ แต่ว่าตัวแดดที่ลงมามันร้อนกว่าบ้านเราค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่านักกีฬาไทยเราจะถนัดกันหรือเปล่านะครับ โอเค ตัวนี้ก็คือโอเคเรามาดู map กันต่อนะครับ ก็เราตอนนี้เราอยู่ในงาน นะครับ ซึ่งจะอยู่แถวๆนี่ตรงนี้นะครับ เส้นชัยก็เมื่อกี้ที่ผมได้พาทุกท่านไปดูเส้นชัยที่เข้ากันไปแล้วนะครับ จุดว่ายน้ำก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็การว่ายน้ำเนี่ยจะเป็นการว่ายน้ำแบบออกและเข้าไม่ได้ทางเดียวกันนะ เหมือนบ้านเราอาจจะเป็นการว่ายน้ำแบบสามเหลี่ยมใช่ไหมครับอ้อมทุ่นแล้วก็กลับมาที่เดิมหรืออาจจะเป็นการอ้อมทุ่นแล้วว่าย2รอบเพื่อให้ครบ 1,500 เมตร แต่ที่นี่จะเป็นการว่ายแลบเดียวเลย ยาวๆนะครับ แล้วก็ไม่ได้ขึ้นท่าเดียวกับที่เราลงท่าไหนจะไปขึ้นอีกท่าหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับนั่นหมายความว่าจักรยานอ่ะ transition เราต้องเอาจักรยานไปไว้ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ จะห่างกันเลยนะครับ แล้วก็ว่าย 1,500 เมตร แล้วก็ปั่นจักรยานตามคอร์สลักษณะแบบนี้นะครับ บนเส้นทางที่เราก็พาไปขี่ bike cross ท่องเที่ยวพาทัวร์กันมาบ้างแล้วระดับหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น standard ของ community นะครับนี่ก็จะเป็นระยะ sprint นะครับของ community ก็คือของการแข่งขันของชุมชนก็น่าจะเป็นแบบ เป็นการแข่งขัน sprint เนี่ยน่าจะมีเฉพาะ กับ community เท่านั้นนะครับ เพราะว่า ในการแข่งขันตัวแทนทีมชาติ หรือว่าทีมชาติ Age Group เนี่ย จะไม่มีระยะ sprint ให้เล่นนะครับ จะเป็นระยะ super sprint เลยนะครับ ซึ่งจะมีน้องๆของไทยเราอะลงหลายคนนะครับ จะมีน้องจัสติน น้องปัน น้องไซ นอกจากอายุกลุ่มเด็กๆเหล่านี้ก็จะมีอายุ 40 กว่านะครับก็คือพี่ดนัยของเรานะครับก็ทำการแข่งขันในระยะ super sprint ด้วยนะครับนี่ครับเรามาดูกันเรื่อง super sprint ที่เมื่อกี้ผมพูดถึงเนาะ super sprint ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเป็นระยะที่ดูเหมือนสั้นจริงๆก็คือสั้นแหละแล้วก็สั้นมากๆด้วยแต่ว่าการแข่งขันในระดับ world class แบบนี้สั้นเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราซ้อมมาน้อยเราจึงลงแข่งขันระยะสั้นนะครับต้องบอกว่าระยะสั้นคือระยะที่แบบ ทำความเร็วแบบสูงจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นอย่างน้องๆ ที่เราส่งมาเนี่ยนะลักษณะของทีมชาติกลุ่มนี้ก็จะมีเนี่ยอย่างที่เมื่อกี้ไล่เรียงไปเนาะอายุ 18 19 20 จนถึง 24 เนี่ยพวกนี้คือใส่สุดกันทั้งนั้นเลยนะครับเรามาดูระยะกันนิดนึงระยะก็จะเป็นการว่ายน้ำ400 เมตรนะครับก็แป๊บเดียวแป๊บเดียวเท่านั้นแล้วก็ปั่นจักรยานประมาณ10 กิโลกว่าวิ่งอีกประมาณ เท่าที่ดูนี่ประมาณ 1.82 กิโลนะครับแล้วก็มี ระยะใน transition เนี่ยไกลนะครับระยะแค่ transition เนี่ยก็ระดับ500 เมตรละ นะครับ แต่ว่าต้องบอกว่าแข่งขันระดับ world class หรือว่า world triathlon แบบนี้เนี่ยคือระยะนี้นี่คือ ความเร็วสูงมากๆเลยนะครับคือไม่ใช่ว่าระยะสั้นแล้วถือว่าง่ายแต่ว่า ทุกวินาทีทุกเสี้ยววินาทีทุกกลยุทธ์ ต้องวางแผนมาอย่างดีนะครับความผิดพลาดจะเกิดไม่ได้เลย transition ต้องเร็วมากๆนะครับอุปกรณ์ต่างๆต้องเตรียมแบบพลาดไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียวเลยนะครับเพราะว่าถึงขนาดอาจจะไล่กันไม่ทันเลยนะครับของไทยเราเองนะครับที่ลง super sprint เนี่ยน้องๆถือว่ามีลุ้นโพเดียมได้นะครับเพราะว่าเป็นระยะที่สั้นนะครับใส่กันสุดความผิดพลาดเกิดขึ้นทีมไหนชาติไหนพลาดนิดเดียวหลุดได้นะครับส่วนเด็กเรา ใกล้ๆแบบนี้มีลุ้นครับความเร็วสูงครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ junior นะครับส่วนมากก็จะมีมาจากต่างชาติก็มีนะก็จะมีให้เด็กๆน้องๆเล่นนะครับ junior kids นะครับเพื่อเป็นการปลูกฝังให้เด็กๆเล่นไตรกีฬากันมากขึ้นนะครับจริงๆปัจจุบันบ้านเราก็มีการแข่งขัน kids การแข่งขันไตรกีฬาสำหรับเด็กเยอะขึ้นมากๆแล้วนะครับเพื่อให้น้องๆได้เล่นไตรกีฬากันตั้งแต่เด็กนะครับเพื่อจะได้พัฒนาต่อยอดไปแล้วก็เป็นตัวแทนของเรามาแข่งขันใน World Triathlon งานแบบนี้อีกนั่นเอง
ไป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  เร็ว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 
5-minute hour.
Goes for some of our technical officials. I mean, a lot of our technical officials.
สวัสดีครับ นี่ก็แข่งจบแล้วนะครับ นี่เหรียญก็สวยดีฮะ ร้อนมาก ร้อนมากนี่เริ่มเขาก็เริ่มสายไปประมาณ 10 นาทีอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็
คิดว่าเวลาเป็นยังไงบ้างครับ
เวลาผมถือว่าแย่มากไม่ได้ตามเป้าครับ แต่ว่าก็ทำดีที่สุดไม่ยอมแพ้ ก็วิ่งเอาจนจบอะครับ ก็เอาให้ดีที่สุด ซ้อมใหม่ซ้อมใหม่
จัสตินครับ
ร้อนมากครับตอนวิ่งเวลาน่าจะออกมาเกินที่ตั้งเป้าไว้นิดหน่อยครับ เพราะเวลาวิ่งไม่ดีครับ ร้อนมาก
รู้สึกเหมือนกับทุกคนเลยครับ ช้าไปหน่อย <laughs> ซ้อมน้อยครับ
ขอบคุณทุกคนที่คอยเชียร์ครับ ขอบคุณทีม manager โค้ช bike mechanic สำคัญมากครับ
งานก็พอใจพอใจแต่มันร้อนมาก วิ่งเต็มที่เลย วิ่งเร็วกว่านั้นไม่ได้วันนี้แน่นอน ขอบคุณครับทุกคนที่สนับสนุนวันนี้ครับดีใจที่เป็นตัวแทนประเทศไทยวันนี้ได้ครับ
ดุมากนะครับดุมาก
ดูจริงดูจริง
ถ้าไม่มีหมวกก็ไม่สามารถเข้ามาได้แล้วก็
ตรวจลายน้ำด้วยนะครับ
wristband นะครับที่ข้อมือก็ กดเข้ามาเหมือนกันนะครับไล่ออกหมดเลย
อากาศดีมากเลยนะ <laughs> ดูร้อนมากเลยแล้วก็
แสงแดดเนี่ย
ใช่แล้วโอ้ดู transition เนี่ย วิ่งไปอย่างนู้นน่ะ เอาเรื่องเลยนะ
เดี๋ยวเราคุยกับผู้หญิงหนึ่งเดียวของเราหน่อยนะครับกับการลงไป test สนามว่ายน้ำนะครับ ก่อนวันแข่งขันหนึ่งวันเป็นไงบ้างครับ ลงไปทำอะไรมาบ้าง
ไปว่ายน้ำถึงตรงทุ่นนี้เองค่ะ น้ำก็ดีมากนะคะ ก็ว่ายง่ายนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยมีคลื่นแรง แต่ว่าก็มีความเค็มสูง ซึ่งความเค็มสูงเนี่ยมันอาจจะเป็นประโยชน์หรือเปล่า ที่มันให้ลอยได้ดีนะคะ ก็ว่ายไปเรื่อยๆได้ดีเลย
แล้วเห็นว่าแบบมีแมงกะพรุนด้วยครับ
ใช่ค่ะมีแมงกะพรุนตัวเล็กๆนะคะ ก็ไม่ได้ไปโดนมันมันอยู่ลึกๆหน่อย ก็เราอย่าไปจับมันละกัน
นี่ถ้าเราดูจากแบบบรรยากาศนะครับ ดูเหมือนแบบเหมือนน้ำจืดเลยแต่จริงๆ คือทะเลแล้วก็เค็มจริงๆใช่ไหม
ใช่เค็มมากลองชิมดูก็ได้นะคะ การมองตัว sighting นะคะ จะค่อนข้างยากกว่าปกติ เพราะว่าตัวทุ่นเนี่ยมันเล็กมาก คือปกติที่แข่งเมืองไทยเนี่ยทุ่นเราจะเป็นสามเหลี่ยมอันใหญ่มากแล้วสีส้มสีเหลืองสีอะไรเงี้ยที่แบบเห็นไกลๆแบบโอ้โหชัดแจ๋วเลย แต่ที่เนี่ยมันอันกระติดเดียวที่อยู่เหนือน้ำอยู่แค่นิดเดียว ต้องมองให้ดีๆนะคะ ยังไงก็พยายาม พยายามแบบมองตั้งแต่แรกว่าเราจะไปที่ไหน แล้วก็พยายามว่ายไปให้ตรงที่สุดเพื่อ save เวลาไม่ว่ายอ้อมนะคะ แล้วก็จะไม่มีจุดไข่ปลาให้เราตามแบบเป็นสายทุ่นที่เป็นไข่ปลาที่นี่ไม่มีนะคะ จะต้องมอง sighting ต่อไปเรื่อยๆ ไม่ได้ว่ายสามเหลี่ยมนะวิ่งว่ายอ้อมเป็นเขาเรียกว่า
ประมาณห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมได้
วงรีวงรี
ใช่แต่ถ้าดูจากทุ่นประมาณห้าเหลี่ยม
วงรีเลย ใช่ค่ะประมาณห้าเหลี่ยม
ห้าเหลี่ยม ก็เดี๋ยวไปดูกันครับวันจริง ครับตอนนี้ก็อยู่ใน transition ตอนเช้านะครับก่อนแข่งตอนนี้เหลือเวลาปล่อยตัวอีกประมาณ 40 นาทีนะครับก็เอาอุปกรณ์มา จัดนะครับพวกรองเท้าวิ่งรองเท้าปั่นแล้วก็เอาจักรยานมาเตรียมพร้อมรอบสุดท้ายแล้วก็สูบลมนะครับก็ที่นี่ก็ World Triathlon นะครับก็จะมี การตรวจเช็คอุปกรณ์ชุดก่อนเข้ามาแบบค่อนข้างละเอียดนะครับก็คือก่อนเข้ามาเนี่ยถึงแม้กระทั่งเราแค่เอาอุปกรณ์มาวางเฉยๆเนี่ยเขาก็จะตรวจยูนิฟอร์มนะครับว่าเราติดเบอร์ถูกไหมนะครับก็จะมีติดเบอร์ด้านแขนซ้ายนะครับมีติดที่ขาขวานะครับแล้วก็มีติดด้านหลังที่น่องนะครับ3จุดซึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะตรวจก่อนเข้ามาว่าเราติดครบไหม shift time มีหรือเปล่านะครับต้องต่อแถวมาไม่เหมือนการแข่งขันที่ไทยที่เราอาจจะแบบเดินเข้ามาได้เลยใน transition ตั้งแต่ตอนเช้านะครับ ส่วนตอนนี้ก็คือ ในรุ่นที่ผมลงแข่งนะครับก็เป็นอายุ 35-39 ปีชายระยะโอลิมปิกนะครับก็มีผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด 124 คนนะครับจากหลายๆประเทศเลยส่วนมากก็จะเป็นอเมริกากับอังกฤษนะครับ ก็ พยายามทำเต็มที่ให้ได้ดีที่สุดนะครับก็ลองดูว่าผลงานจบแล้วจะเป็นยังไงนะครับก็สู้เต็มที่ครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ Transition แล้วนะคะ ก็มาเตรียมพร้อมที่จะเตรียมแข่งขันแล้ว ก็จะมีอุปกรณ์ก็คือเตรียมปั่นนะคะ ก็มีหมวกสายรัดเอว รองเท้านะคะ แล้วก็แว่น นะคะ แล้วก็วิ่งก็จะมีหมวก ถุงเท้า แล้วก็รองเท้า แล้วก็เตรียมพวกเจลเอาไว้ด้วยนะคะ ลงรุ่นอายุ 35-39 ค่ะฝากเชียร์ด้วยค่ะ
หมอเก่งครับ วันนี้มา World Triathlon Championship ครั้งแรกครับ ก็ด้วยความขอบคุณของสมาคมนะครับ แล้วก็ได้รับความกรุณาจากทีม bike จาก Optima ครับ เราเตรียมของเข้า transition แล้วก็ข้าวของทุกอย่างเตรียมครบพร้อมครับ มี bike fitter มาช่วยดูแลอย่างเต็มที่ครับ ฝากเชียร์ด้วยนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมเป้นะครับ ก็วันนี้มาแข่งนะครับ World Triathlon นะครับ Age Group Championship นะครับ World Final ที่อาบูดาบีนะครับ วันนี้ผมมาในตัวแทนนักกีฬาไทยนะครับเลยนี่นะครับ จักรยานใหม่ของผมเป็น Optima แบรนด์ไทยนะครับ นี่ครับ โอเคครับเนี่ยเดี๋ยวกำลังจะเตรียมไปลงน้ำแล้วครับ ขอบคุณมากครับ
To our white caps, how you feeling, white caps?
เริ่ม เร็วๆนี้แล้วครับ อีก 5 นาทีต่อจากกลุ่มนี้
Too serious.
ก็จะเป็นการปล่อยตัวในน้ำนะครับ ก็คือเราลงไปสตาร์ทในน้ำ ลอยคออยู่ประมาณสักนาที
Oh, go to Kiwis.
หนึ่งถึง 2 นาที
Like I said before, mate, when we're this far from home, we love you, right?
แล้วก็ปล่อยตัว เดี๋ยวเราไปดูกัน ขอทำสมาธิ
But when we're in Australia, we've got that competition back on.
สักครู่
Just so you know, last one say you must be in Australia. It's up, you can start. Up, you can start.
ไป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  Go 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 go. Go.
นี่ครับ เข้ามาแล้วครับ นี่ครับ เหรียญ World Triathlon ครับ อย่างเป็นทางการของประเทศไทย ที่เราส่งทีม Age Group Team นะครับ เข้ามาเล่นเป็นครั้งแรกนะครับ ในสนามWorld Triathlon Finals นะครับ วันนี้ก็เต็มที่แล้วครับ ก็ยังเหนื่อยอยู่เลยก็อากาศร้อนมากนะครับแดดร้อนแล้วก็ลมที่มาก็ลมที่มาไม่ร้อนมาก แต่ว่าเราจะมีความรู้สึกเหมือนมันมีแบบทรายๆมาตลอดเวลาครับ แต่ก็เต็มที่แล้วครับ เดี๋ยวต้องไปดูเวลาอย่างเป็นทางการครับว่า Official Time เป็นยังไง ระหว่างทางเราก็จะเจอ age group ต่างๆ แบบค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะดูออกบ้างไม่ออกบ้างนะครับ แล้วก็พวกกลุ่มที่เป็น top age group เนี่ยก็จะไปก่อนแล้วเรียกว่าอาจจะตามไม่ทันตั้งแต่ว่ายน้ำเลยนะครับ เพราะว่าทุกคนแบบแต่ละประเทศสุดยอดจริงๆครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันต่อแล้วเดี๋ยวเราไปเชียร์คนไทยคนต่อไปครับ ที่จะเข้าเส้นชัยมาในรุ่นอื่นๆครับผม
เยี่ยมมาก โอ้
โจครับโจเข้ามาแล้ว เป็นไงครับคุยกับพี่โทหน่อย
โคตรเหนื่อยเลย คือขึ้นจักรยานไม่ได้ติด bike computer ไป
ลืม
ก็เลย
เลยอย่างเดียว
แต่โอเค
อากาศร้อนครับแดดร้อนสุดยอดแล้วครับ
ก็วิ่งประคองตัว ก็ทำเต็มที่ก็ร่างกายไม่พร้อมทำได้เท่านี้ก็ดีแล้วครับ ก็วิ่งประคอง heart rate ขนาดวิ่ง easy heart rate ยัง 170แต่ร้อนแขนขาชาไปหมดเลย
ตอนนี้เราอยู่กับ พี่ๆคนไทยนะครับ ที่อยู่ที่อาบูดาบี UAE ที่นี่นะครับ เดี๋ยวให้พี่ๆแนะนำตัวกันหน่อยครับผมทำอะไรกันครับ
ไฟซอนยูซุครับ เป็น เจ้าหน้าที่สถานทูตครับ
อนุชาครับเป็นล่ามประจำสถานทูตไทยที่อาบูดาบีครับคือวันนี้ เราปั่นมา100 กิโลแล้วก็ตั้งใจจะมาเชียร์ตอนนี้เจอละคนแรกเข้ามาเดี๋ยวเราจะต้องปั่นกลับบ้านอีก 30 กิโล
ขอบคุณมากครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมอนุรักษ์คล้ายศรีครับ เป็นวิศวกรไฟฟ้าอยู่บริษัทซีเมนส์ ครับผม
ครับผมน้องต้านะครับ อยู่เป็นพนักงานในสนรครับกรมแรงงานครับผม
ครับขอบคุณพี่ๆครับที่มาเชียร์ครับ
เอากล้องให้
แล้วเดี๋ยวเราเจอคนไทยคนต่อไปยินดีมากครับนี่เป็นนักปั่นที่นี่กันนะครับเนี่ย
หน่อยครับ
นี่ ทีมนี้
เป็นนักปั่นกันที่นี่นะครับ นักปั่น ไทยที่ UAE
Thai Cycling Team in UAE
ยอด
ขอบคุณครับ